ดีค่ะ คุณติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาถึงบ้านที่ธาตุพนมอู้เก่งมากเลยค่ะ น้องการ์ด ไปไป อันนี้เนาะน้องบุญรอดไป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 ตอนนี้เราทำอะไรกันคะ พวกเราเพิ่งมาถึงกันค่ะ เลิกเรียนเสร็จคุณแม่ก็มาเลย วันเสาร์ก็จะธาตุพนมอย่างเดียวเลยนะคะเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็กลับอ้าวอ้าวระวังระวัง มาแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยคุณยายแม่นมาแล้วเนี่ยลูกแม่นแม่น โอ้อันนี้พี่มังคุด อันนี้คือ ผู้ดูแลบ้านนะคะโอ้ลูกคอยพอเก่งขนาด เก่งมากเลยลูกอ่ะไปเอาไปเก็บค่ะ เอาไปเก็บเลยนะ เอาไปเก็บที่เดิมที่หนูวางเลยลูกไปกันเลยไปเดินไปเลยลูก
นอนไปแล้ว
เอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อน
ตอน
ฮะเอาไปเก็บก่อนเอาไปเก็บก่อนค่อยไปดูว่าใครเรียกหนู เอามาเก็บก่อนลูกเอามาเก็บให้เรียบร้อย เอามาเก็บให้เรียบร้อยค่ะอ่าวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้โอเคเก่งสุดๆเดี๋ยวไปค่ะ เริ่มโตแล้วนะคะอันนี้คือเด็กสองขวบนะทุกคนอันนี้คือเด็กสองขวบ <laughs> เดี๋ยวปีหน้าค่อยไปโรงเรียนนะคะ โอ้ เอามาเร็วๆนี่คุณยายเอามาวางไว้ให้แล้วตรงเนี้ยลูก อืม ค่ะถือเก็บเอาให้หมดเลยลูก ถือเก็บไหวไหม
เอานอน
โอ้โห เก็บช่วยน้องกัดก่อนนะคะโอ้ไปคุณแม่ก็เก็บช่วยได้เนี่ย ไปไปเก็บอีกเหมือนเดิม เดินให้เหนื่อยๆเลย พวกเรา พ่อหนูก็ตัดต้นกล้วยออกสักเกลี้ยงแอนแซนเลย แม่เอาว่าจะเอาไว้หมกหน่อไม้อยู่
เอาวางตรงนั้น
จ้าไว้ตรงนั้นจ้าเก่งที่สุดจ้า เนี่ยก็ข้างบ้านนะคะ อ่ะไปต่อค่ะ น้องกัดยังไม่หมดพลังงาน เรายังไปต่อกันได้อีกอยู่ มามาพี่รอดไม่น้องรอดไม่ได้แกล้งลูก ดอกแครก็มีนะคะ วิ่งหนุกหนานเลยเหรอลูกโอ้ยแฮปปี้สุดๆ
นึกนะ
เอาไปเล่นน้ำเขาเขาไปเล่นน้ำกันนะ มันเปื้อนนะลูกแม่ยังไม่ได้ทำความสะอาด การ์ดการ์ดมาเอากับคุณยายสิลูก การ์ด กระจางมาเอากับคุณยายเร็ว <laughs> อยากไปล่อเขามาเล่นเล่นนะ ไปไปเอาปลาหนูใหญ่เลยยายเอาวางไว้ให้
เอาถึงแล้ว
ใช่ไป อ้าวหล่นไปหมดเลยอู้อู้ระวังระวังระวังลูกระวัง ค่อยๆค่อยๆอ่ะยืนขึ้นยืนขึ้นเดี๋ยวคุณแม่ช่วย คุณแม่ช่วย
ไม่ช่วยนะ
จ้า
<laughs>
เอามาไปกันเลย ใช่แล้ว โอ้โหได้ได้เยอะหรือยังคะ ได้เยอะแล้วโอ้โอ้ไปไปเอาไปเอามาเอามาหนูอยากช่วยคุณแม่ด้วยโอ้โห ลูกแม่นี่เก่งสุดๆลูกแม่ติ๋วเก่งสุดๆ
บางตรงนี้
ก็วางเสร็จแล้วไงลูกไปไปเอาใหม่ไป เสร็จแล้ว อะไรลูก รถเหรอคะอืม
รถ
อืม
น้องมา
ไปไป ลูกใครจะเป็นวินอยู่แล้ว ตกหลุม ตกหลุมอากาศ ไปไปเดินเดิน
เดินเดินเดิน
<coughs> วันนี้มากันสามคนนะคะ จำแจมจิตจอบมาลูก อู้อู้เบาๆลูกอ้าว ค่อยๆสิลูก มันหล่นเหรอ <laughs> ค้างตึงเออโอเค หูหนูเก่งสุดๆไป
ไป จ้ะ
หนูทำงานก็เป็นแล้วนะคะทุกคน ทุกคนอย่าเข้าลืมเข้ามาดูน้องกัจจังเป็นกำลังใจไม่วิ่งลูกไม่วิ่งเดี๋ยวจะล้มค่อยๆลูกโอเค อ้าว <laughs> Oh no มา let's go let's go โอเค let's go ไปไปกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
อ่าวางไว้ค่ะลูก โอเค เก่งมาก very good clap your hand ปรบมือ แก่เร็วอยู่นะตัวนี้เพราะว่ามันมีแสง ไปไป เหนื่อยหรือยังคะ เหนื่อยหรือยังคะ โอ้ เบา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 ไม่วิ่งอะลูกสงสัยจะเหนื่อยละไปพักผ่อนไป
ดงกงเ
ไปพักไปลูกไปโอ้โอ้โอ้ <laughs> ตามจุดโตเคลื่อนลูกคอย
โอเค
เสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วหมดแล้ว ได้เยอะเลยเนาะ
ได้น้องมา
ได้เยอะมากบอกทุกคนหน่อยได้เยอะมาก น้องกัสได้เยอะมากเลยค่ะทุกคน โอเคนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้การรับชมนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ